ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นๆนะครับสำหรับท่านที่จะสมัครในส่วนของการเตรียมข้อมูล BUSO 126 นะครับอันดับแรกนะครับ หากว่าเราจะสมัครนะครับหากว่าเราจะสมัครในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Solution หรือว่า โปรเจกต์ BUSO 126 นะครับทุกครั้งที่เราจะสมัครหรือว่า ลงโปรเจกต์ใหม่ท่านจะต้องลบคุกกี้ก่อนนะครับเพราะหากว่าท่านไม่ลบคุกกี้เนี่ยท่านไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับวิธีการก็คือนะครับครั้งแรกนะครับให้ท่านมาตรงนี้ครับปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับเมื่อท่านมาปุ่มฟันเฟืองแล้วท่านกดไปเลยครับเมื่อท่านกดไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยให้ท่านมากดตรงนี้ครับ Security and Privacy นะครับเมื่อกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อท่านกดมาในหน้านี้แล้วเนี่ยให้ท่านเลื่อนขึ้นข้างบนครับให้เลื่อนขึ้นข้างบน ให้เลื่อนขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับให้ท่านมาดูในส่วนของการเคลียร์คุกกี้3อย่างนี้นะครับการเคลียร์คุกกี้3อย่างนี้ก็คือตรงนี้ครับ นะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ3อย่างนี้ท่านจะต้องกดเคลียร์โดยที่ท่านจะต้องแตะลงไปนะครับก็คือแตะลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าเคลียร์สีแดงๆนี่นะครับกดเคลียร์นะครับแตะลงไปอันที่2กดสีแดงตรงเคลียร์นะครับแตะลงไปใน อันที่3นะครับตกคำว่าเคลียร์เมื่อท่านกดเคลียร์ทั้งหมดแล้วเนี่ยให้ท่านมาตรงนี้ครับให้กด back up ตรงนี้นะลูกศรตรงนี้นะครับ back up ไปนะครับก็คือย้อนกลับไปนั่นเองนะครับท่านกดย้อนกลับมาท่านมาเมนูนี้ครับทุกท่านครับท่านมาเมนูก็คือ Advanced ครับ นะฮะมาตรงนี้ท่านกดเข้าไปเลยนะครับ Advanced เมื่อท่านกด Advanced เข้าไปแล้วเนี่ยให้ท่านมากดในส่วนของนี่ครับReset Account Reset Account คือนะครับล้างระบบของมันทั้งหมดนั่นเองนะครับก็กดคำว่า Reset Account แบบนี้นะครับแล้วกดตัวสีแดงคำว่า Yes Reset นะครับกดแค่นี้พอกดแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับท่านก็สามารถที่จะ สมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Solution ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Project BUSO 126 นะครับท่านก็สามารถที่จะมากดปุ่ม Browser ตรงนี้นะครับ สามารถทำการสมัครไว้ได้เลย อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราอยากจะสมัคร Solution นะครับเปิดนะครับ Star 1เพื่อรองรับในส่วนของโปรเจกต์ BUSO 126 ท่านก็มากดตรงนี้นะครับนี่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับมากดตรง Search or Type URL นะฮะกดเลยนะครับกดป้างเนี่ยนะครับกด Search or Type ท่านก็นะครับขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับท่านก็ไปพิมพ์คำว่า Solution นะฮะหรือถ้าเป็นโปรเจกต์ BUSO 126 ท่านก็ไปกดอย่างเช่นตรงนี้เป็น Solution ท่านก็ใส่ Solution อย่างนี้นะครับ Solution แบบนี้ .bit นะครับนี่แล้วท่านก็มากดปุ่มคำว่าไปนะครับ ปุ่มคำว่าไปข้างล่างนะครับsolution.bit นะครับกดว่าไปข้างล่างตรงแป้นพิมพ์นะครับกดไปเห็นไหมครับ ทุกครั้งนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปเนี่ยนะครับ ทุกครั้งก่อนที่ท่านจะเข้าไป ท่านจะอย่าลืมกด connect นะครับ ถ้าท่านไม่กด connect เนี่ย connect ก็คือการเชื่อมกระเป๋า นะครับ MetaMask ของเราเข้ากับเว็บ 3.0 นั่นก็คือเว็บของ solution.bit นั่นเองนะครับ ถ้าท่านไม่กดนะครับ มันจะทำธุรกรรมไม่ได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นว่าท่านก็เลื่อนขึ้นไปทำการสมัครอะไรก็แล้วแต่นะครับ แค่นี้เท่านั้นเองครับง่ายๆนะครับ คลิปนี้ผมทำคลิปสั้นๆให้กับ เพื่อนๆนักธุรกิจ Solution ทีมของโค้ชสิทธิ์นะครับ อย่าลืมเอาไปใช้ อย่าลืมเซฟเก็บไว้นะครับ เซฟเก็บไว้ นะครับ ท่านจะได้เอาไปใช้นะครับ คลิปนี้สั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ